เอาล่ะทุกคน ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับเอ่อคนที่เอ่อมาดูคลิปช่องผมเพราะว่าเอ่อกดติดตามแล้วหรือว่า หรือว่าเอ่อแค่เลื่อนมาเจอเฉยๆนะครับโอเควันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครแรปเปอร์โอ้โอ้ยเฮ้ยมึงเงียบๆกันดิ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่าแซปเปอร์นะ เอ่อมันเป็นตัวละครสายสร้างในเกม Gun and Powder ซึ่งผมก็ลงเกมนี้ไปสักประมาณสองสามคลิปแล้วหรือไม่ก็อาจจะสองหนึ่งคลิปแบบว่า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สอง แกมานะแล้วก็ผมยังไม่ได้ลองใช้เลยด้วยซ้ำผมก็เลยมาลอง อืม เออ ขอตังค์ก่อน เว้น ก็จะใช้มุมมองนี้นะเพราะว่าเออ มุมมองนี้คือมุมมองที่มองง่ายที่สุด สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะคิดว่ามันอ้วกแตกเลยก็ได้ โอเค ไปไปไป let's go let's go บานหลวง let's go ผมเน่เน่เน่ทุกคนเออจะสอนอย่างหนึ่งนะ คือทุกคนน่ะแนะนำให้ปรับปุ่มกระโดดมาอยู่ตรงนี้เพราะมันสามารถ headshot ได้นะถ้าคุณทำเนี้ย แต่ว่านี่มันแรงไม่ต้อง headshot หรอก โอเคแล้วก็เออเดี๋ยวปรับเป็นมุมมองนี้เดี๋ยวจะได้ไม่อ้วกแตกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน ตรงไหนที่คนดูดูแล้วมันมองเห็นเยอะมากที่สุด มีใครอยู่ไหมครับ เออมีซอมบี้ตัวนึงครับ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ bomber ใช่ไหม อ่าไม่น่ามีไม่น่ามี โอเคพอเป็นมุมมองนี้แล้วกันนะ โอเค เราเออเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เรามาหยิบค้อนตรงนี้เออเดี๋ยวทุกคนผมแนะนำนะ ต้องหยิบค้อนเลย ทุกคนให้เดินไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าถ้า แต่ว่า ไปหยิบ Sledgehammer เกิด โอเคโอเคตอนนี้เราต้องเราต้องแปะแปะอันนี้ไว้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนเราเปิดเลยก็ได้ ผมผมรอเวลาทุบอยู่นะ โอ้ยโอ้ยเพื่อนเดี๋ยวดิโอ้ยมึงช่วยกูดิ กูเกือบตายควายไข่ไม่เปิดไม่โหล เอ้ย ขอเปิดแสง นี่ก่อนโอเคเรียบร้อยละ โอ้เดี๋ยวปรับเป็นมุมมอง เรียบร้อยกูติดเชื้อซอมบี้เลย ลงไปลงไป ไรประโยชน์ เฮ้ยมันก็ช่วยกันตี ช่วยกันตีจะได้รอด แล้วเมื่อไหร่กูจะได้วาง barrier เนี่ย โอเคโอเค เราเราขึ้นห้องตรงนี้ก่อน โอ้ขาแตกขาแตกเลย escape เดี๋ยวครับเรา โอเคจังหวะนี้เราไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โอ้ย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 มองมืดนะ แบบมองไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวปรับปรับมุมมองการเล่นก่อนโอเค ตอนนี้แหละมองเห็นละไปไปไปทุกคน let's go let's go my baby เราเด็กทารกของฉัน คือไอ้เนี่ยมันมีข้อดีก็คือเออมัน damage เยอะมากๆเลยนะโอ้ยซอมบี้มาแล้วก็มันสามารถตีนี้ได้ตีแตก คือถ้ามันไม่มากันแบบเป็นกลุ่มจริงๆคือโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมันเดินมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีไม่ใช่เหรอ เรียงตีเรียงแถวตีเรียงแถว ตีเรียงแถว ตีเรียงแถว อันนี้ไม่เรียกเรียงไอเวน โอเค ซอมบี้มาแล้ว โอเคบุกบุกบุก วิ่ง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  โอเคไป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  เพื่อนเราเหมือนเห็นอยู่ว่าเขาก็มี pickaxe เหมือนกันเอาปล่อยปล่อยปล่อยไป เรารีบขึ้นกันไปเลยดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย runner runner จับฉัน ไม่นะ ฉันโดนฉันโดนจับหูเกือบตาย เราเราเป็นสายบุเราเป็นสายบุ โอเคเห็นแสงซะดีแสงเปิดสิ เฮ้ยมันมาอะไร ทำไมเราขึ้นไม่ได้กัน นี่ไงต้องใช้ค้อนในพวกโง่ เออผมขอโทษนะพวกพี่ แต่โปรดอย่าเซ็กซ์ผมเลยนะผมเป็นคนดี โอเคต่อไปเราก็ต้องมาสร้างของพวกนี้กันแล้วมึงจะเททำไมเนี่ยมันจำเป็น เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องตอนนี้ Sapper ร้องเลยนะเนี่ยโอ้ Sapper ร้องเลย Sapper ร้องเลยดิ ต้องรีบละต้องรีบละมันมีคนไปกดไหนให้เราพิมพ์ว่าอะไร bro ทำไมเนี่ย เออเชดเชดเชดไปเนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ย โอเคโอเคอย่างน้อยก็ก็ยังมีคนอยู่ข้างหลังอยู่ โอเคโอเคเราเราสร้างเราสร้าง barricade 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 เราต้อง barricade ยิงดาดอ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบวกก่อน เอาจริงๆคือผมจะตายแล้วนะคือ คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนอะไรอย่างหนึ่งโอ้เอ้า เรียบร้อยเลย คือจะสอนอะไรอย่างหนึ่งนะคือเออถ้าสมมุติว่าคุณอะ สมมตินะถ้าคุณอะใกล้จะตายแล้วอะแล้วคุณโดนซอมบี้กัดไปเยอะๆใช่ไหมเหมือนที่โดนกอดลุมอะโดนลุมกอดอะโดนลุมเอ่อชายดำห้าคนลุมกอด นั่นแหละคือเออถ้าถ้าเราไม่ไม่เป็นไรอะแบบมันจะมีบางฉากที่เราตาแดงใช่ไหมล่ะ เออถ้าแต่ถ้ามันตาแดงแล้วมันไม่มีเสียงเพลง ใช่นะ โอเค คือเอ่อถ้ามันเป็นสีแดงแต่ว่าตาเราเป็นเป็นสีแดงแต่ว่ามันไม่มีเสียงเพลง ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นอ่ะแสดงว่าคุณไม่ติดเชื้อแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ขึ้นอ่ะแสดงว่ามึงติดเชื้อแล้วมึงกำลังจะตาย พวกโง่ แล้วตอนนี้เอ่อเพื่อนเรากำลังเอ่อทำหน้าที่แบบดีเคส แซดเลย นี่ก็ one two three way the seven me out สองทาม เออทุกคนคือผมจะบอกเลย เนี่ยดูดิทุกคน เชี่ยเขาทำตรงนี้ทำไมวะ ผมไม่เข้าใจเขาจะทำทำไม แบบคือคือแบบยังไงอะ คือเขาจะทำไปทำไมแบบทำเพื่ออะไรมันมันไม่สำคัญเว้ย แต่ของอันนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อ่ะเหมือนอะไรเป็นการนับเวลา น่าจะนับเวลาแหละแล้วไอ้ปืนอันเนี้ยคือมันเป็นโมเดลไม่เหมือนปืนนะ ปืนโมเดลเนี่ยตรงเนี้ยมาดูกันว่ามันต่างกันไหม มันจะสมจริงกว่าแค่นั้นแหละ โอเคจังหวะนี้เราก็นั่งดูเพื่อนไปเรื่อยๆเฮ้ยปัดปัดหลวงอินคอมแบทปัดหลวงอินคอมแบทมาแล้ว บัตรบัตรหลวงเข้าโอ้เพื่อนเราโดนลันเลือจากเซฟละโอ้ เอาโอเคนะคนดูนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับไม่กด แล้วมาดูกันนะครับเพื่อนเรากำลัง แล้วตอนนี้บอมเบอร์เดินมาแล้วนะครับผม ตอนนี้นะคะพวกเขานะครับได้เข้าไปที่ฐานเขาแล้วนะครับโอ้โหแล้วเขาโชคอย่างดีเลยนะครับบอมเบอร์โอ้โหบอมเบอร์สองตัวมาเลยครับอืมระเบิดเลยครับตอนนี้กำแพงเพชรแตกแล้วนะครับผมแต่เหมือนพวกเขากำลังจะเข้า เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาพวกเขาอย่างรอด แล้วตอนนี้ระเบิดแล้วนะครับผมอืมกำแพงเพชรนะ ตอนนี้กำแพงเพชรชั้นแรกโดนระเบิดแล้วนะครับผมเหลืออีก หนึ่งชั้นนะครับชั้นสุดท้ายตอนนี้พวกเขาจะตายนะครับผมโอ้โห ตอนนี้เรือก็ยังไม่มาเลยนะครับผมแล้วพวกเขากำลังจะตายนะครับแล้วก็เฮ้ยสองตัวเข้ามานะครับแซปเปอร์ก็โจมตีนะครับนั้น โอ้แล้วโดนจับนะครับผมตอนนี้สู้ตาย โอ้แล้วโดนจับกินอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงนะครับเนี่ยโอ โหอร่อยเลยครับเป็นมื้อเย็นให้กับซอมบี้เลย จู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 เออดูนั่นแหละ ฮ่าฮ่า สกิบิดีโอ โอ้โห เออเราไม่เหลือ damage อืมโอเค โอเคโอเคโอเคเราจะมาเล่นตัวนี้อีกรอบหนึ่งอะนะ เออจริงๆผม ไม่มีอะไรจะลงเลย คลิปนี้เออ ผมรอให้มันครบยี่สิบนาทีนะครับแล้วจะเลิกอัดกินเลยนะ เพราะว่าเออ <laughs> คนก็รู้ เออไม่รู้หรอกพวกมึงอ่ะ ขอโทษนะ เฮ้ยหยุดหยุดโหวตเตะซะดีดิไม่ไงเหี้ยกูไม่สามารถดูอะไรได้เลยเนี่ยแล้วกูก็เดินช้ากว่าเพื่อนด้วย ไอ้พวก ทำที่ เวรตะไลเอ้ยแล้วมันมันอือพวกเวรตะไล โคตรขัดเร็วไอ้ชิ้นนี่ออกได้ไหมเนี่ย มึงหยุดโหวตเด้ แค่มัน เอ เอฟ เค มันก็ปล่อยมัน เอ เอฟ เค ไปเลยเฮียไม่ต้องสนใจมันหรอก ไอ้ซอมบี้เชียเนี่ยอืมแล้วกุญแจมันอยู่ไหนวะ กุญแจอยู่ไหนพอเจอเจอกุญแจ Take the key and go to the skibidi dom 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 yes skibidi da day day โอเค นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะพูดเป็นอย่างสุดท้าย skibidi dom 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 yeah yeah skibidi dom dom พวกกินอะไร เอ็มร้อยเหรอ สอง โอเคเมื่อกี้ผมคุยกับพ่อผมมาแหละไม่มีอะไรหรอกครับทุกคน ช่างพ่อผมเขาไปเลยครับพ่อผมเขาเป็นคนที่เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ของเขาแล้ว โอเคเรามาเล่นเกมต่อดีกว่าเพราะมันมองไม่เห็นอะไรเลย ผมคิดว่าตานี้ผมก็น่าจะตายไหม อ่าไม่น่าไปคุยกับเจนเลยต้องมาเริ่มเล่นใหม่ว่าเฮ้ยชิบ Back down the wall and fighting on the hall โอเคเราหยิบมานะครับแล้วเราอย่าเพิ่งถือนะเพราะถ้าถือเราจะเดินช้าแล้วเราก็ระเบิดตรงแกงเพลงเพชรไปเลยนะครับผม คืออันนี้มันแล้วแต่นะว่าคุณจะตีตรงไหนอะหาหารูที่มันแบบมันเป็นรูใหญ่ๆอะแล้วพยายามตีไป มันมันแล้วแต่สมมติเราคุณตีตรงขอบมันก็จะโดนขอบอย่างเดียวเลย อ่าผมแนะนำให้กดเป็นข้างบนนะนะแล้วก็ตีแบบเป็นข้างบนนะ เออ แต่วันนี้ข้อดีของมันก็คือ damage มันโคตรแรงเลยนะผม แรงกับแรงกับพ่อคุณตน โอเค โอเค เราเรามาตั้งนี่ก่อนนะ อย่า อย่าพึ่ง ไอ้พวกโง่ หยุดเตะ มึงจะทำให้พวกกูตายกันหมด ไอ้พวกโง่ You stupid idiot motherfucker เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้น้อง โดน โดนเลย โดนเลย ไม่ช่วยด้วย เออ กว่าจะรอดไอ้โง่ ผมขัดใจพวกที่แบบชอบเดินไปตีโดยไม่สนนะว่าแบบไอ้ builder อะผมขอเรียกมันว่า เออ sapper อะไร โดยไม่สนไม่ว่า sapper กำลังทำเหี้ยอะไรอยู่มันไม่สนกันเลยเออเดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ฝั่งนี้ก็สู้ๆแล้วกันนะ ฝั่งนี้ติดปัญหาเยอะเลยโจมตี ตีสิ เออเออตีตีตีทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ช่วยเพื่อนนะ ไอ้พวกนี้มันปัญญาอ่อนนะผมเลยไม่ช่วยกูล้อเล่นนะเพื่อนถ้ามันปัญญาอ่อนผมคงไม่มาถึงนี่หรอกมา let's go let's go my babe I love you baby สีไกสีเดเคอร์ไปโชว์ไปไปไปเพลงผมมันปัญญาอ่อนผมรู้ อ่า แล้วผมก็กระตุกแล้ว I love you baby สีไกโอเคโอเคโอเคโจมตีเอ้าไม่ให้ตีเลยแย่งเคไอ้แบบนี้มันแย่งใครโอเคไปไปไป let's go let's go เฮ้ยโอเคโอเคโอเคไม่มีใครโดน runner กัดเนาะโอ้ยตกใจหมดเลยปีนออกมาได้มันไม่เป็นไรโอเคจังหวะนี้ผมก็กระตุกไปแล้วโอเคกลับมาละโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเฮ้ยจำได้ว่าตอนแรกมันไม่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันมาขนาดนี้เนี่ยโอเคโอเคเราไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย Skibidi down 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 yes yes Skibidi down up deep deep ไปไปไปตอนนี้อย่าเพิ่งไปคุยกับไอ้เหี้ยจีนนะครับผม ไอ้จีนแดงนะผมอย่าเพิ่งไปคุยกับมัน มันบ้า เราเราช่วยกันตีเราช่วยกันตีเออเออช่วยกันตีช่วยกันตีโอเคโอเคไปครับผมนะ เออมาช่วยกันเออช่วยกันเสร็จไวๆเสร็จไวๆเลย อ่าแล้วแล้วเรามาวางอีกชั้นไว้ตรงนี้ก็ได้อ่าตรงนี้ เออตรงไหนนี่เนาะ เออเราวางตรงนี้ไว้ หนึ่งสอง สามแล้วก็ถ้าถ้าเอาดีๆอ่ะวางวางตรงนี้ไว้เลย เฮ้ยแล้วมาทำไมหลายตัวเนี่ย โอ้ยยังสร้างไม่เสร็จเลย โอเคโอเคโอเค กว่าจะสร้างเสร็จมันต้องนานๆหน่อยอะนะพอดีกำแพงนี้มันเป็นกำแพงแบบ ก็ไม่อยากจะพูดนะนะว่าตอนนี้ผมกำลังแหลกอยู่นะ โอเคที่สมสร้างรูแบบนี้เพราะว่าคุณเห็นรูสองอันนี้ไหม เออนั่นแหละ เฮ้ยจะกระโดดข้ามทำไมอ่ะพี่ใหญ่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชิงชงชิงชิงชงชิงอังคงคิงคังคิงคองคิงซงซงซงคงซงคงฟังอีฟินิชโอ้ดีดวิ่งโอ้ยคิงคิงซังคิงกัน โคคาโคลาอิสตูมา อ่า โจมตี Defend the bridge เอ่อป้องกันเอ่อประตูกำแพงเพชร ผมจะเรียกที่นี่ว่ากำแพงเพชรแล้วกันนะ Let's go เราจะต้องปกป้องกำแพงเพชรนี้ได้โอ้โอ้ตอกตอกเสา เซฟไฟบอกว่ายิงนะเออไม่ต้องบอกแล้วมันยิงไปแล้วเมื่อกี้ ฮัลโหล baby สิไกจะได้เข้ามาชอบเสด็จโนนี่โน โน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 โชว์เนมี โจโจ เสียงก็อยู่สเปเชียล ร้องเพลงผมรู้ว่าผมร้องเพลงไม่เพราะนะแต่ช่างมันเถอะเพราะผมอยากร้องผมไม่ได้มีอะไรทำแล้วตอนเล่นเออ ว่าดีนะยังไม่ค่ะ ยกเว้นแต่ bomber มาแล้วนี่จะสร้างอย่างนั้นแหละอ่า bomber มาแล้ว ปกป้องสิไม่ใช่ทำลาย โอเคโอเคทำลายเลย เวได้มันมาเรื่อยๆเลย เราจะต้องเอ่อบุกกลับเข้าไปข้างหน้าอีกรอบนึง ตอนนี้กำแพงเพชรเรากำลังจะพังแล้ว สัตว์ตรงนี้กำลังจะพังแล้ว ไม่นะมันจะระเบิดอีกแล้วเหรอ มันระเบิดเก่งจังวะ โอ้โหโอ้โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยพี่ชาย โอ้ยลืมถือ pickaxe อีก โอ้มันมาลึกมากเลยอะ เวรกรรมเอ้ย โอเคโอเคเราเราโอ๊ยมันสร้างไม่ได้ มันเกมมันเป็นไรวะทำไมมันสร้างไม่ได้ฮะ ฉันทรงงงมากเลย ไม่ใช่งงธรรมดางงสุดเลยแหละ เฮ้ยแล้วกำแพงมันจะพังแล้วเหรอ อุ้ยฝั่งนี้จะพังแล้วฝั่งนี้จะพังแล้วช่วยกันตีหน่อยดิ มันช่วยกันตีหน่อยกำแพงเพชรกำลังจะพังแล้ว เออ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 มีคนบูทมีคนบูทมีคนบูทให้อยู่ ถ้าถ้าเราเอากำแพงเพชรกลับมาได้น่าจะรอด อ่า bomber มาไม่ได้ เออระเบิดไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสร้างใหม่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  เออเออโอเคโอเคสร้างสร้างสร้างใหม่ได้สร้างใหม่ได้เฮ้ยมันได้อย่างงี้ดิโอ้โอ้เชีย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  โอเคอย่างไรก็พังทีเดียวอย่างไรก็พังทีเดียว โอเคแต่เสียงเพลงมาละเสียงเพลงมาละ เดี๋ยวรอมันเขียนว่าเออ waiting for the vote เฮ้ยแล้วเพื่อนทิ้งกูเพื่อนทิ้งกู อ่ะกูโดนเปลี่ยนอ่ะยูเวเตใส่นี่เออ เออเออบีพีเพื่อนทิ้งกู อืมพวกนี้มันไม่น่าช่วยเลยว่ะ แม่งเอ้ย โอ้โหว่าต่าฝากวันนี้อะไรวะน่ะบอมเบอร์สองตัว โอ้โหชิงชีชงชีอีกแล้วไอ้ ไอ้พวกโง่ไอ้ถึงมึง แล้วบอกไอ้มึง เฮ้ย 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 ไอโชดไอโชดไอโชดอะไร ตาย เรียบร้อยพี่น้อง คือข่าวดีของผมก็คือผมซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาโอเคตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่มีคนดู โอเค บ๊ายบาย ถ้าไม่รวมบิโทนะ